วิชาเบญจศีล เบญจธรรม ชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พลอยรู้ไหมว่าทรกรรมคืออะไร ทรกรรม หมายถึงการประพฤติเหี้ยมโหดแก่สัตว์ ไม่มีปราณี ถูกต้องไหมวิน ถูกต้องจ้ะพลอย ทรกรรมนี้ใช้สำหรับสัตว์เท่านั้น มาดูตัวอย่างกันว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าทรกรรม ข้อแรกคือใช้การ ใช้สัตว์เป็นพาหนะ เทียมยาน ไถนา ลากเข็น ไม่มีข้อห้าม เพราะถือว่าสัตว์พาหนะเป็นสวิญญาณกทรัพย์ ยังรับรองกันทั่วไป ทั้งในฝ่ายพุทธจักรและฝ่ายอาณาจักร แต่ผู้ใช้ควรมีปราณีดูแลเอาใจใส่ในการบำรุงเลี้ยงสัตว์พาหนะนั้น ให้ได้กิน ได้นอนพักผ่อน ไม่ใช้งานจนเกินกำลัง แต่ถ้าไม่มีปราณี มีแต่จะใช้ ปล่อยให้อดอยากสู้ผอม ไม่ให้กินไม่ให้นอน ไม่ให้หยุดพักผ่อน ใช้งานเกินกำลัง เฆี่ยนตี หรือทำร้ายร่างกายโดยไม่มีเมตตาจิต เช่น ให้เข็นภาระอันหนักเหลือเกิน แบบนี้ได้ชื่อว่าประพฤติเหี้ยมโหดแก่สัตว์ จัดเป็นทรกรรมข้อใช้การ ข้อต่อไป กักขัง เลี้ยงสัตว์ไว้ดูไว้ชมในกรงหรือผูกไว้ ก็ไม่มีข้อห้าม แต่ผู้เลี้ยงควรปรนปรือให้สัตว์นั้นเป็นสุข ถ้าปล่อยให้อดอยากอิดโรย กักขัง หรือผูกรัดไว้จนไม่สามารถผลัดเปลี่ยนอิริยาบถได้ แบบนี้จัดเป็นทรกรรมข้อกักขัง นำไป ข้อนี้คือการผูกมัดเป็ด ไก่ สุกร หิ้วหามเอาศีรษะลง เอาเท้าขึ้น สัตว์ที่ต้องรับทรกรรมเช่นนั้น ได้ความทุกข์ยาก เพราะเลือดลงศีรษะ ต้องชูศีรษะไปตลอดทาง อีกอย่างหนึ่ง เอาปลาเป็นๆขังข้องทับ ยัดเยียดกัน ปล่อยให้ดิ้นเสือกสนไปกว่าจะตาย แบบนี้จัดเป็นทรกรรมข้อนำไป เล่นสนุก ข้อนี้จะเห็นได้จากพวกเด็กซุกซน เอาประทัดผูกหางสุนัข แล้วเอาไฟจุด เพื่อให้สุนัขนั้นตกใจวิ่งหนี เอาเทียนจุดไฟติดบนกระดองเต่า เมื่อเทียนไหม้ลงมาถึงกระดอง เต่าร้อนแล้ววิ่งไปด้วยความตกใจ เอาก้อนอิฐก้อนหิน ขว้างนกหรือคางคก ถึงปีกถึงขาของสัตว์ อย่างตั๊กแตนและจิ้งหรีดให้ขาด แบบนี้จัดเป็นทรกรรมข้อเล่นสนุก ข้อสุดท้ายผจญสัตว์ คือชนโค ชนกระบือ ชนแพะ ชนแกะ ตีไก่ กัดปลา กัดจิ้งหรีดเป็นต้น คนเล่น คนดูย่อมสนุกเพลิดเพลิน ฝ่ายสัตว์ผู้ชนกัน ตีกัน กัดกัน ย่อมได้ทุกข์ลำบาก ถึงตัวมันเองจะสมัครใจ แต่ข้อนี้เป็นเพราะคนประกอบอุบายให้มันบันดาลโทสะขึ้นมาในเวลาเห็นตัวอื่น การแสวงหาความสนุกด้วยไม่เห็นแก่ทุกข์ของสัตว์ จัดเป็นทรกรรมข้อผจญสัตว์ ส่วนการวางตะกางเพื่อดักจระเข้ตัดนิ้วมือลิงแล้วเอาผูกไว้เป็นเหยื่อทั้งเป็นลิงเห็นเลือดออกตกใจก็เอามือแกว่งในน้ำเลือดก็ซ่านไปในน้ำจระเข้ได้กลิ่นคาวเลือดก็มาฮุบลิงกลืนลงไปตะกางก็ติดขวางคอแบบนี้ก็จัดเป็นทรกรรมสัตว์นะครับ สมัยก่อนการลงโทษมนุษย์ผู้กระทำผิดด้วยวิธีทรกรรมให้ลำบากทำเพื่อให้ผู้นั้นเข็ดขยาดไม่อาจกระทำผิดอีกการประหารชีวิตด้วยวิธีทรกรรมอย่างการแล่เนื้อไปกว่าจะตายใช้ไฟคลอกผ่าอกให้ช้างเหยียบเอาตรึงไว้กับหลักที่เรียกว่าเสียบทั้งเป็นหรือการลงโทษด้วยวิธีทรกรรมเช่นตัดมือเท้าทำให้พิการตัดใบหูสับหน้าทำให้เสียโฉมหรือตีจำบีบคั้นให้ชอกช้ำด้วยเครื่องกรรมกรต่างๆ เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นการลงโทษด้วยวิธีทรกรรมก็หมดไปการประหารชีวิตก็ใช้วิธีทำให้ตายเฉียบพลันไม่ทันได้ทรมาน บางประเทศก็เลิกการลงโทษประหารชีวิตแล้วเหลือแค่จำคุกฐานอุกฤษโทษส่วนการลงโทษตัดอวัยวะทำให้เสียโฉมหรือทำให้ชอกช้ำในประเทศที่เจริญแล้วก็ยกเลิกไปมีแต่จำคุกส่วนสัตว์เดรัจฉานในบางประเทศก็ได้รับความกรุณาเพราะมีกฎหมายห้ามไม่ให้ทำทรกรรม เมื่อกล่าวโดยความเป็นกรรมทรกรรมจัดเป็นวิหิงสามีโทษหนักเป็นชั้นกันโดยวัตถุเจตนาและประโยคที่ยิ่งและหย่อนพึงเทียบโดยในอันกล่าวแล้วในการฆ่าแม้ข้อนี้ก็อนุโลมปาณาติบาตห้ามด้วยสิกขาบทนี้เราเองก็รักชีวิตไม่อยากตายอยากอยู่สุขสบายถ้าใครมาฆ่าทำร้ายร่างกายทำทรกรรมให้เราลำบากเหมือนทำกับสัตว์เรารู้สึกอย่างไรคนอื่นหรือสัตว์อื่นก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันการทำทรกรรมจึงเป็นบาป รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าล่วงสิกขาบทข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะเราควรมีเมตตาจิตต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ค่ะ แล้วติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ